สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมารับหัววิทยุฟรีนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่ารับได้ทุกคนเลยนะคะทุกคนมันไม่ได้เป็นของ limited อะไรแบบนี้นะคะ หัววิทยุอันนี้เนี่ยเขามีแบบว่าเป็นหัวนะคะ เราใส่อยู่ที่หัวเราค่ะ แล้วก็มันจะมีหน้าตานะคะ แล้วก็มีคิ้วแบบลอยออกมาด้วยค่ะ ที่ตรงกลางนะคะ ทุกคนมันจะมีแบบว่าเป็นสัญลักษณ์ของ iHeartLand นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบว่าสัญลักษณ์รูปหัวใจนะคะ เป็นของแบบนี้นะคะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีชื่อว่า iHeartLand Radio Star Simulator ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เนี่ยให้ทุกคนนะคะทำตามที่ลูกศรชี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อันดับแรกเนี่ยเขานะคะจะให้เราเนี่ยไปตั้งสถานที่ของเราก่อนนะคะ ทุกคนมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นฟลอร์นะคะ ทุกคนก็กดไปเลยนะคะที่ตัว E ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นการสร้างสถานที่ของเราเรียบร้อยค่ะทุกคน เกมนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆ simulator นะคะทุกคน อันดับต่อมานะคะทุกคนสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยตรงนี้นะคะจะมีหุ่น เอ็น พี ซี อยู่ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเดินไปคุยกับเขาด้วยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดที่ตัว E นะคะทุกคนเพื่อคุยกับเขาค่ะ เขานะคะจะให้ quest เรามาทำค่ะแล้วกดไปนะคะที่หน้าจอด้านล่างค่ะทุกคน คลิก to continue นะคะทุกคน กดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะบอกค่ะว่าสิ่งที่เขาจะให้เราทำเนี่ยคืออะไรนะคะทุกคน อันนี้นะคะสิ่งแรกเนี่ยที่เขาจะให้เราทำนะคะทุกคน คือเขาเนี่ยจะให้เรานะคะไปยืนบนฟลอร์นี้ค่ะทุกคน แล้วก็คลิกที่หน้าจอรัวๆนะคะทุกคน มันจะเป็นการเพิ่ม energy นะคะทุกคน มันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการชาร์จพลังอะไรแบบนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าที่บนหน้าจอนะทุกคนตรงที่เป็นรูปกระเป๋าเนี่ยของเรานะคะมันค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะทุกคนมันจะเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการชาร์จพลังอะไรแบบนี้ทุกคน แนะนำให้ทุกคนนะคะชาร์จพลังให้เต็มนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำ step ต่อไปเลยนะคะตอนนี้ค่ะพลังของเราเนี่ยก็เต็มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องทำสิ่งต่อไปค่ะทุกคนคือเราเนี่ยจะต้องเดินไปที่ฟลอร์ของเรานะคะ ที่เราตั้งไว้ค่ะทุกคนมันจะเป็นพื้นแบบว่ามีสีสันค่ะทุกคนเพียงแค่เรานะคะ เดินไปที่พื้นเฉยๆค่ะทุกคนไม่ต้องกดคลิกอะไรก็ได้นะคะทุกคนมันจะเป็นการเอาพลังของเราเนี่ยมาชาร์จที่นี่นะคะทุกคนเป็นการใช้พลังงานค่ะทุกคนแล้วเราเนี่ยจะได้เป็นเหรียญ coin ออกมานะคะทุกคน ซึ่งเหรียญ coin ตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นค่ะทุกคน เพราะว่าการที่เราเนี่ยมีเหรียญ coin นะคะ เราจะต้องเอาเหรียญ coin เนี่ยไปซื้อสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะทุกคนต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำ quest ถัดมากันเลยค่ะ เราก็เดินไปที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมค่ะทุกคนแล้วก็ไปคุยกับเขาค่ะ กดที่ตัว E นะคะทุกคน ซึ่งการกดตัว E ตรงนี้ค่ะทุกคนกดครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการที่เขานะคะจะบอกเราค่ะว่าเออเรานะคะสำเร็จ quest แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ต้องกด E รอบต่อมาค่ะทุกคนเป็นรอบที่สองค่ะทุกคนก็คือกดซ้ำสองรอบนะคะแล้วเขาเนี่ยก็จะให้ quest เรามาอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ quest ที่สองนะคะทุกคนคือเราเนี่ยต้องมายืนบนฟลอร์ตรงนี้อีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน มาชาร์จพลังค่ะทุกคนเป็นการแบบว่าเขาจะให้เราทำซ้ำสองรอบค่ะทุกคนเป็นการแบบว่ามาชาร์จพลังเพิ่มขึ้นนะคะเราก็เดินไปที่ฟลอร์อีกรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัดภาพไปตอนที่เราเนี่ยชาร์จพลังจนเต็มแล้วนะคะ เมื่อพลังเราเนี่ยเต็มแล้วนะคะก็เดินไปที่ฟลอร์ของเราเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราก็จะเอาพลังเนี่ยไปใช้นะคะ เพื่อแลกเป็นเหรียญ coin ออกมานะคะตรงส่วนนี้ค่ะเพียงแค่เราเนี่ยยืนเฉยๆค่ะทุกคนไม่ต้องกดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเดิมเลยค่ะทุกคนเพื่อไปขอ quest ที่สามของเขานะคะ อันนี้นะคะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะคะทุกคนว่าอย่าลืมกดตัว E สอง รอบค่ะทุกคนคือรอบแรกเนี่ยมันจะเป็นการที่เราเนี่ยไปยืนยัน quest นะคะว่า quest ของเราเนี่ยสำเร็จนะคะทุกคนส่วนการกดตัว E ครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยขอ quest เขาใหม่นะคะอย่างตรงนี้นะคะเราก็กดตัว E สอง รอบนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นรอบที่สองนะคะเขาเนี่ยจะให้ quest เรามานะทุกคน คืออันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะคะไปซื้อ radio ค่ะทุกคน คือเป็นการซื้อสัตว์เลี้ยงที่เป็นวิทยุนะคะทุกคน มันจะอยู่ตั้งอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะทุกคน สัตว์เลี้ยงตัวแรกค่ะที่เราต้องซื้อเนี่ยจะมีราคาเพียงแค่หนึ่งร้อย coin เท่านั้นนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินของเรานะคะมันเพียงพอทุกคนสามารถกดที่ตัว E นะคะแล้วก็เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงมาเลยค่ะอันนี้นะคะก็เป็นการสำเร็จ quest ที่ สาม เป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเรานะคะจะต้องเดินกลับไปที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมค่ะทุกคน เพื่อไปยืนยันค่ะว่าเรานะคะทำ quest ของเขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็กดตัว E สอง รอบเหมือนเดิมค่ะทุกคน รอบแรกนะคะเป็นการยืนยัน quest ค่ะว่าเราเนี่ยไปซื้อสัตว์เลี้ยงมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ส่วนรอบที่สองนะคะที่เรากดตัว E เนี่ยเขานะคะจะให้ quest ใหม่เรามาค่ะทุกคน ซึ่ง quest ใหม่เนี่ยเนี่ยจะเป็น quest ที่สี่แล้วนะคะ มันจะเป็นการแบบว่าให้เรานะคะไปซื้อ backpack ค่ะทุกคน มันจะเป็นแบบว่าเป็นกระเป๋าเป้ข้างหลังนะคะ ก็ทุกคนนะคะสามารถเดินตามได้เลยค่ะทุกคน มันจะมีแบบว่าเป็นลูกศรนะคะบอกเราค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวหลงใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคน เดินตามลูกศรไปเลยค่ะทุกคน เวลาที่เรานะคะได้ quest อะไรมาใหม่เนี่ย ตัวลูกศรนะคะก็จะนำทางเราค่ะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าทำตามที่เราทำได้เลยนะคะตรงนี้นะคะจะเป็น gear shop ค่ะทุกคน เมื่อเราเดินเข้ามาเนี่ย มันจะมีลูกศรบอกแล้วนะคะว่าเออเรานะคะจะต้องมาซื้อกระเป๋าเป้ค่ะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยจะเลือกเป็นอันนี้นะคะทุกคน เนื่องจากว่าเงินของเราเนี่ยมันมีแค่สี่ร้อยค่ะทุกคน เราก็จะซื้อแบบว่าเป็นแบบถูกๆนะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าของใครเนี่ยมีเงินเหลือเยอะนะคะทุกคนก็สามารถมาซื้อ backpack นะคะที่เป็นกระเป๋าเนี่ยได้ตามใจชอบนะคะทุกคนการซื้อกระเป๋าใหม่ค่ะทุกคนคือมันจะมีประโยชน์ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยซื้อยิ่งแพงค่ะทุกคนคือ energy ที่เราสามารถเก็บได้เนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ จะสังเกตได้ว่าที่ด้านบนเนี่ยของเรานะคะเพิ่มขึ้นเป็นหกร้อยแล้วค่ะ พอเราซื้อกระเป๋าสำเร็จนะคะทุกคนเราก็มายืนยัน quest อีกรอบค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเรานะคะทำ complete เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็กดตัว E อีกรอบนะคะ เพื่อขอ quest สุดท้ายค่ะจะเป็น quest ที่ห้านะคะสำหรับ quest สุดท้ายค่ะทุกคนคือเขาเนี่ยจะให้เรานะคะเดินไปที่ประตูวาร์ปค่ะทุกคน ให้เรานะคะเข้าประตูวาร์ปไปค่ะทุกคน คือไม่ยากเลยค่ะทุกคนทำตามลูกศรค่ะทุกคนที่มันมีลูกศรชี้ได้เลยค่ะ ตรงนั้นนะคะมันจะมีประตูวาร์ปอยู่ค่ะ วิธีการทำ quest เนี่ยเพียงแค่เรานะคะเดินเข้าประตูวาร์ปค่ะ ก็เป็นการสำเร็จ quest ห้า quest เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะเราสามารถเดินกลับเข้าไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเมื่อเราทำ quest ทั้งหมดห้า quest เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้นะคะสิ่งที่เราต้องทำถัดมาเนี่ยคือเรานะคะจะต้องเดินกลับไปที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมค่ะทุกคน เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ต้องกดตัว E สอง รอบเหมือนเดิมค่ะทุกคน รอบแรกเนี่ยจะเป็นการยืนยัน quest นะคะ ส่วนรอบที่สองเนี่ยเขานะคะจะบอกให้เราเนี่ยไปซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะให้ครบจำนวนห้าตัวค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะหนึ่งตัวค่ะทุกคน ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เราได้ซื้อไว้ก่อนแล้วนะคะ วิธีการค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเหรียญ coin เราไม่พอเนี่ยให้ทุกคนนะคะมายืนที่ฟลอร์ตรงนี้เลยค่ะทุกคนมันจะเป็นการแบบว่าเป็นการชาร์จพลังงานเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อเราเนี่ยจะเดินกลับไปที่ฟลอร์ของเรานะคะแล้วก็ไปรับเหรียญ coin มาค่ะทุกคน อันนี้ก็ให้ทุกคนทำตามได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็กดหน้าจอนะคะฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน มันก็เต็ม max แล้วนะคะทุกคนเป็น หกร้อย ค่ะทุกคน เราก็จะเดินกลับไปที่ฟลอร์ของตัวเองนะคะ เพื่อเรานะคะจะเปลี่ยนพลังงานตรงนี้เนี่ยให้เป็นเหรียญ coin นะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็ทำแบบเดิมเลยค่ะทุกคน เพียงแค่เรานะคะมายืนเฉยๆค่ะทุกคน เราก็จะเปลี่ยนพลังงานนะคะที่เราชาร์จมาเนี่ยให้เป็นเหรียญ coin นะคะ ให้ทุกคนนะคะทำแบบนี้วนไปค่ะทุกคน คือไปชาร์จพลังงานมาค่ะทุกคนจนเต็มกระเป๋านะคะ แล้วก็มายืนที่ฟลอร์ของตัวเองนะคะ เพื่อเปลี่ยนพลังงานเนี่ยให้เป็นเหรียญ coin นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปซื้อสัตว์เลี้ยงตัวที่สองค่ะทุกคน สัตว์เลี้ยงตัวที่สองเนี่ยจะมีราคา สามร้อย เหรียญ coin ค่ะทุกคน ก็คือกดตัว E ไปได้เลยนะคะ เราก็จะเป็นการแบบว่าเป็นการซื้อสัตว์เลี้ยงตัวที่สองมาค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็มีสัตว์เลี้ยงสองตัวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะกลับไปทำแบบเดิมนะคะทุกคน คือเรานะคะจะไปชาร์จพลังงานให้เต็มกระเป๋าค่ะทุกคน แล้วก็ไปเปลี่ยนพลังงานนะคะให้เป็นเหรียญ coin ค่ะสำหรับสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะคะที่เราจะต้องใช้เหรียญ coin เนี่ยเพื่อไปซื้อค่ะทุกคนตัวแรกเนี่ยจะมีราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะคะทุกคน พอตัวที่สองเนี่ยจะมีราคาสามร้อยเหรียญค่ะทุกคน ตัวที่สามนะคะจะมีราคา หนึ่งพัน เหรียญ coin ค่ะ ตัวที่สี่นะคะ สองพันสองร้อย เหรียญ coin ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะตัวที่ห้าค่ะจะมีราคาอยู่ที่ สี่พัน เหรียญ coin นะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็ฟาร์มเหรียญนะคะทุกคนได้เยอะมากๆนะคะทุกคน ตอนนี้เพียงพอจะซื้อทุกตัวนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยเราก็ซื้อตัวที่สามนะคะทุกคน ต่อมานะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สี่นะคะ สองพันสองร้อย coin ค่ะ แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายค่ะทุกคนราคา สี่พัน coin นะคะ และเมื่อเราซื้อนะคะตัวที่ห้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เรานะคะจะได้รับแบชค่ะทุกคนมาที่ด้านขวาล่างนะคะทุกคน พร้อมกับของฟรีด้วยค่ะจะเป็นวิทยุอันนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะที่เป็นวิทยุแบบนี้นะทุกคน วิธีการรับโดยรวมค่ะทุกคนก็คือเรานะคะจะต้องสำเร็จ quest เนี่ยให้ครบทั้งหมดห้า quest ก่อนนะคะทุกคนเป็นอันดับแรกค่ะ แล้วเรานะคะที่เหลือเนี่ยก็มาซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะให้ครบจำนวนห้าตัวค่ะทุกคน โดยสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะคะที่รวมๆกันแล้วเนี่ยห้าตัวนะคะจะใช้เหรียญ coin เนี่ยทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อย เหรียญนะคะก็สำหรับคลิปนี้ค่ะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปค่ะบ๊ายบาย